สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 2 นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2000 นะคะ 568 วันนี้นะคะมาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ น้องเอสก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ด้วยนะคะ ของเมื่อวานนะคะพี่ๆก็ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้แนวทางฮานอยก็ถือว่าไม่เดินไม่ดีนะคะพี่ๆก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยจริง ๆนะคะ ก่อนไปรับชมของวันนี้น้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้น้องเอสได้เด่นนะคะพี่เด่นที่0 6 0นะคะแล้วก็ 8 วันนี้นะคะ 608 ตัวเด่น เสาร์อาทิตย์นี่ศูนย์เขาชอบเดินนะคะ วันนี้ก็ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ เพราะเสาร์อาทิตย์เขาชอบมาเบิ้ลมาศูนย์นะคะพี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ เน้นไปที่ 6สำหรับ 6 ก็จะมี 68 60 68 60 62 นะคะพี่ๆ แล้วก็ 80 นะคะ ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวเน้น 3 ชุดกันนะคะ กันไปที่ 65 นะคะ 0 07 นะคะพี่ๆตัวกัน 3 ตัววันนี้นะคะ 3 ตัววันนี้น้องเอสให้ไปก็จะเป็น 0 6 8 นะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆ ก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆ คลิปนี้โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ